สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ หลังจากที่ผมเพิ่งลงคลิป Update patch รายสัปดาห์ไปใช่ปะทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆเขาได้ปล่อยภาพใหม่ออกมาครับ และหลังจากที่ผมเห็นภาพเนี่ย ผมก็ไม่สามารถอดทำคลิปได้นะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เขียนว่า LR ตัวต่อไปจะเป็นตัวละครอะไรนะครับ เอาจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่น7บาปเนี่ย เห็นภาพนี้ปุ๊บทุกคนต้องรู้ว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับ มงกุฎเนี่ยมันต้องสื่อถึงพระราชาอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วพอพูดถึงพระราชา นั่นก็ต้องหมายถึง King ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาลองดูคอมเมนต์หน่อยนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับ King ครับนี่แล้วคนนี้ก็โพสต์รูปปีกจิ๋ว King นะครับมาเลยเพื่อนๆ โอ้โหดูครับ เอาจริงนะคือคำตอบเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันหมดเลยเพื่อนๆ คือ King หมดเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า King เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับ ที่สมควรจะเป็นตัวละครระดับ LR ตัวที่ 3 ของเกมนะครับ เพราะถ้าลองมาไล่ดูลำดับตัวละครที่ได้ปลด LR แต่ละตัวนะครับ ตัวแรกของเราก็คือดัตลอดเวนเพื่อนๆ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือป่าเอสคานอร์นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวหลังจากปลด LR นะครับเป็นตัวละครที่โคตรโคตรโกงเลยนะ แล้วตัวต่อไปที่จะได้ปลดเนี่ยมันก็คือ King เพื่อนๆ ถ้ามันไม่พลิกโผนะ คือถ้ามันพลิกโผอย่างมากเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็น Elizabeth ได้นะครับ แต่ยังไงผมก็คิดว่าคงเป็น King แหละ คงไม่ใช่ Elizabeth หรอก และเมื่อสักครู่นะครับ ก่อนที่ผมจะอัปโหลดคลิปที่ตอนที่กำลังทำหน้าปกอยู่อ่ะเพื่อนๆ ผมก็ไปนั่งดูนะ เออทำไมมันมีน้อง Elaine มาวะ หรือว่าตัวนั้นเป็น Elaine ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจผมดูแค่รูปใช่ป่ะ แล้วพอผมมาไล่ดูเพื่อนๆ คือมันไม่ได้มาแค่ตัวละครนะครับ เพื่อนๆลองดู skill Elaine ก็มาเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ2 skill นะ แล้วทำไมมันโยนช่อดอกไม้ด้วยเนี่ย <laughs> เป็นแบบชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเหรอ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีไอคอน skill มาด้วยเพื่อนๆ อีก 2 ไอคอนนะครับ รวมไปถึงเอกลักษณ์ของน้องด้วยนะ และถ้าเราลองดูให้ลึกอีกนิดนึงครับ ชื่อรูปนี้นะ มันเขียนว่า Icon Eternal Buff Critical Resist ซึ่งความสามารถอันนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นของ Elaine นะ เพราะว่ามันมาในเซตเดียวกันนะครับ ที่สำคัญความสามารถเนี่ยมันคือต้านคีเพื่อนๆ ต้านคีแบบถาวรด้วยนะครับ เพราะอันนี้ไม่ใช่ buff ฟ้า มันเป็น buff สีขาวนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย อันนี้ยังไงก็น่าจะเป็นสะท้อน damage หรือเปล่า <laughs> ถ้าให้เดาจากตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบโดยรวมหลาย ๆ อย่างนะครับ ทำให้ผมเชื่อว่าตัวละครต่อไปที่มาเนี่ยน่าจะเป็นคิงเพื่อนๆและที่สำคัญมันน่าจะมาพร้อมน้อง Elaine ด้วยนะก็ไม่แน่นะครับตัวละครต่อไปวันพุธที่จะถึงนี้เนี่ยอาจจะเป็น Elaine ตัวนี้ก็ได้นะครับก็ section วิเคราะห์ตัวละครระดับ LR ต่อไปที่จะมาจบไปนะครับแล้วก็ต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ามันเป็นคิงจริงๆเนี่ยคิงตัวไหนนะครับที่น่าจะได้มีโอกาสเลื่อนขั้นไประดับ LR นะครับก็ถ้าลองสังเกตดูนะครับก่อนหน้านี้นะตัวละครที่ได้เลื่อนระดับ LR ทั้ง2ตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่เคยโด่งดังมาก่อนทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นลอสเวนหรือว่าป่าเขียวเอสคานอนะครับคือในหมู่ Meliodas นะครับช่วงที่ลอสเวนมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นกระแสนะครับโด่งดังมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะจากความรู้สึกของผมนะครับรวมไปถึงป่าเขียวด้วยเพื่อนๆตอนที่ป่าเขียวมาครั้งแรกเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบโคตร impact ต่อเกมนะแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากๆนะครับดังนั้นถ้าตัวที่3เป็นคิงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคิงที่สามารถมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเป็นระดับ LR ได้เนี่ยในหัวผมตอนนี้นะมีอยู่2คิงด้วยกันเพื่อนๆคิงแรกนะครับคือตัวนี้เลยครับ ราชาภูตคิงหรือว่าคิงจากร้านค้าเหรียญเพื่อนๆเพราะถ้าอ้างอิงจากความโด่งดังของตัวละครรุ่นแรกนะครับผมว่าคิงฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ดังมากๆเพื่อนๆน่าจะมีชื่อเสียงเยอะที่สุดในคิงทั้งหมดแล้วนะสำหรับคิงฟ้าตัวเริ่มตัวนี้นะครับที่สำคัญความสามารถในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับมีทั้งแช่แข็งนะครับแล้วก็ยังล้าง debuff พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตที่หายไปเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับแล้วประเด็นก็คือท่าไม้ตายเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรแรงในยุคนั้นนะส่วนเอ็กซ์ของคิงมันก็ยังสามารถ boost stat ของพวกพ้องเผ่าภูตได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพื่อนๆก็คือนี่เลยราชาภูตคิงครับเพราะมันมีคำว่าราชาตรงนี้แหละทำให้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคิงฟ้าตัวนี้นะส่วนผู้ท้าชิงอันดับที่2นะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันก็คือนี่เลยครับ <laughs> หลักฐานการพัฒนาปีกจิ๋วคิงเพื่อนๆเพราะปีกจิ๋วคิงตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับคิงฟ้าเมื่อสักครู่ปีกจิ๋วคิงตัวนี้เนี่ยคือชื่อเสียงนี่กลับกันเลยนะตัวนี้เนี่ยชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตั้งแต่ออกมาแล้วนะคือทีมที่เล่นได้เนี่ยมันมีก็จริงแล้วทีมงานเขาก็พยายามออกตัวละครเสริมให้กับปีกจิ๋วคิงตัวนี้แบบเยอะมากๆนะครับแต่ถือยังไงคิงตัวนี้เนี่ยมันก็แบบความรู้สึกผมอะคือมันช่วงเวลาติด meta ของมันเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับดังนั้นถ้าทีมงานเขาสงสารตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะได้รับการ buff ปลดระดับ LR ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งถ้ากลับมาเนี่ยบอกเลยว่ามันจะกลับมาอย่างตึงๆแน่นอนเพื่อนๆเพราะจุดเด่นของ King นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เล่นกับ debuff ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นกับ debuff เด่นที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะเงื่อนไขของมันก็คือถ้าศัตรูติดทั้งพิษเลือดไหลไฟช็อตกัดกร่อนพวกนี้นะครับตั้งแต่ 3 อันขึ้นไปเมื่อจบ turn พวกพ้องเขาจะโดนลดเกรดท่าไม้ตายลง 1 จุดนะครับและประเด็นคือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ล่าสุดของ King เนี่ยมันก็ช่วยเสริมด้านนี้ด้วยนะคือถ้าตัวเขาเองใช้ skill โจมตีหมู่จะมอบเอฟเฟกต์เลือดไหลให้กับศัตรูเป็นระยะเวลา2 turn นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถ combo ปิด job ได้ด้วยตัวเองนะ ถ้าไปจับคู่กับน้อง Elaine นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าทีมงานเนี่ยเขาจะให้ King ตัวไหนนะครับได้ปลดนะเพื่อนๆ ก็ถ้าพูดตามความน่าจะเป็นมากกว่าเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมอยากให้ปีกจิ๋ว King นะครับได้รับการปลด LR มากกว่าราชาภูตตัวนี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิเคราะห์ LR ตัวต่อไปคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ ว่าทุกคนคิดยังไง คิดว่า LR ตัวต่อไปที่มาจะเป็น King เหมือนกันหรือเปล่า แล้วถ้าเป็น King เนี่ยจะเป็น King เวอร์ชันไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำโพลนะครับในชุมชนช่องของผม ให้เพื่อนๆไปโหวตกันด้วยว่า King ที่น่าจะมาเนี่ยจะเป็น King ตัวไหนนะครับ เออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งนึกออกนะ ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยผมเพิ่งพูดนะครับว่าความฝันของผมเนี่ย combo PVP ทีมยักษ์มันเพิ่งสำเร็จนะครับ แล้วทีมภูตเนี่ยมันต้องมาในอีกไม่ช้าแน่นอนเพื่อนๆผมว่าตอนนี้เนี่ยความฝันของผมนะครับ <laughs> น่าจะได้เป็นจริงในอีกไม่ช้าแล้วครับ ดังนั้นใครที่ชอบ King นะครับเหมือนผมเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรวบรวมตาสลักนะครับให้เยอะที่สุด เพราะเวลาที่ King มาเราจะได้ปลด King ได้แบบเร็วที่สุดนะครับ ก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Like Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
新たな世界へ I'll be my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光、ときめきを感じて。あなたが触れるすべて幸せであるように、今生きる喜び。